สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เปิดแล้วนะครับ ดอนเมืองเปิดอาคารผู้โดยสารสอง ให้บริการสายการบินภายในประเทศรองรับประชาชนช่วงปีใหม่ เมื่อเวลา ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองห้าแปด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าอาคารผู้โดยสารสอง ท่าอากาศยานดอนเมืองได้เปิดบริการผู้โดยสารสายการบินภายในประเทศตามปกติแล้ว หลังจากปิดไปนานกว่า แปด ปี โดยในชั้นที่หนึ่งยังมีการต่อเติมทางเดินและร้านค้าอยู่ ส่วนชั้นที่สามซึ่งเป็นอาคารผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ มีการปรับปรุงเสร็จเรียบร้อย และเริ่มเปิดใช้งานแล้ว โดยเที่ยวบินแรกเวลา ศูนย์ห้าจุดสี่ศูนย์ น เป็นสายการบินนกแอร์ เที่ยวบินที่ ดี ดี เจ็ดหกศูนย์ ท่าอากาศยานดอนเมือง ชุมถึงชุมพรนะครับ มีผู้โดยสารเดินมาใช้บริการเป็นจำนวนมาก ส่วนทางด้านสายการบินไลออนแอร์ เที่ยวบินที่ เอส แอล แปดหนึ่งสี่ ท่าอากาศยานดอนเมืองถึงเชียงใหม่ ที่จะออกในเวลา ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ น นั้นก็มีผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เดินทางมาใช้บริการเป็นจำนวนมากเช่นกัน ส่วนการจราจรบริเวณหน้าอาคารเริ่มมีรถเข้าออกเพิ่มมากขึ้น ทางเจ้าหน้าที่ยังสามารถระบายรถได้เร็ว การจราจรจึงไม่มีปัญหาติดขัดแต่อย่างใด นายเฉลิมชัยกิจรุ่งเรืองเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการท่าอากาศยานดอนเมือง กล่าวว่าวันนี้เป็นการเปิดใช้อาคารสอง อาคารผู้โดยสารภายในประเทศอย่างเป็นทางการวันแรก มีผู้โดยสารเริ่มทยอยเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วง ศูนย์สามจุดศูนย์ศูนย์ น ทางท่าอากาศยานดอนเมืองจัดเจ้าหน้าที่ฝ่ายบริการประชาสัมพันธ์ และเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คอยให้บริการการช่วยเหลือโดยผู้โดยสารไม่ให้ขาดตกบกพร่องแต่ใดๆ และเฝ้าระวังปัญหาที่อาจเกิดขึ้นเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้เร็วที่สุด โดยชั้นที่หนึ่งยังคงมีการปรับปรุงอยู่ ซึ่งยังไม่เสร็จเรียบร้อย ส่วนชั้นที่สามถือเป็นหัวใจหลัก เพราะเป็นชั้นที่ต้องรอรองรับผู้โดยสารจำนวนมาก ขณะนี้ในช่วงเช้ายังไม่พบปัญหาใดๆ ส่วนห้องน้ำนั้นสามารถเปิดใช้บริการได้ที่ห้องน้ำฝั่งทิศใต้ ส่วนห้องน้ำฝั่งทิศเหนือยังอยู่ระหว่างการปรับปรุง คาดว่าอีกสองวันจะเปิดใช้ได้ โดยห้องน้ำชายจะมีห้องน้ำภายในสี่ห้อง และโถปัสสาวะเจ็ดโถ ส่วนห้องน้ำหญิงจะมีห้องน้ำภายในแปดห้อง และขณะนี้ยังไม่พบปัญหาในการเข้าคิวนานแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามต้องตรวจสอบปัญหาอย่างละเอียดอีกครั้งในช่วงที่มีผู้โดยสารแออัด ในช่วงเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น อีกครั้งหนึ่งนะครับ